Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go on.
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับเนาะ วันนี้พบพ้อกับหนุ่มไทยอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ตื่นแต่เช้านะครับออกมานะครับ ก็จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับกับข้าวกับปลานะครับ เตรียมน้ำนะครับผมน้ำก็ใส่กระติกประมาณนี้แหล้วครับพี่น้อง เตรียมออกมานะครับมาขึ้นรถนะครับผมขึ้น พ่วงอังกาลานะครับลอตเตอรี่นะครับผม บ้านนี้มันจะเอิ้นอังกาลานะครับ ประมาณนี้พ่วงกับรถไถรถแทรกเตอร์นั่นนะครับ ยังเช้านะพี่น้องเนาะตีห้านะครับ ช่วงนี้เข้างานตีห้า สี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริบาลบริเวณนะครับ บริเวณบ้านนายจ้างนะครับ เดี๋ยวหนุ่มไทยพาไปเบิ่งนะครับ นายจ้างหนุ่มไทยก็ค่อนข้างที่มีฐานะนะครับ ขับรถทัวร์นะครับ แล้วก็มีรถโรงเรียนอีกคันหนึ่งนะครับ จอดอยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้รถไถเป็นกะสามคันนะครับพี่น้อง อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นบ้านพักคนงานนะครับ บ้านพักแรงงานไทยนะครับ ในอิสราเอลนะครับ ทีมงานแปซาพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งการทำงานมื้อนี้นะครับ การทำงานวันนี้ก็จะเป็นการใส่ประตู ทางเข้า อ่า ค่ำแตงโมนะครับ หรือว่าค่ำประมานะครับ รถไถคันนี้ รถไถใหม่นะพี่น้อง แบตเตอรี่ห่างนะครับ แบตเตอรี่เบิดอายุนะครับ เข้างานก็จะสวยจังน้อยครับช่วงนี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนเวลานะครับห่างจากไทยตอนนี้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ แจ้งไว้ค่ำไว้นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระซิมนะครับไว้ใส่เมลอนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันที่สวนครับพี่น้องครับผม พญานายกก็จะฟังเพลงทุกเช้านะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมข้าวเตรียมน้ำออกมานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหนุ่มไทยก็เรียบร้อยก่อนหมู่นะครับเดี๋ยวออกมาแล้วนะครับ อังกาลานะครับจอดอยู่สองสามคันนะครับ ในขณะที่รอขึ้นรถนะครับไป ทำงานนะครับเดี๋ยวหนุ่มไทยก็จะพาเบิ่งหน้าบ้านจักหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถทัวร์เพิ่นนะครับรถ สำหรับรับคนงานนะครับพี่น้องไป รับ ที ไอ ซี แน่นะครับหรือว่านักเรียนนักศึกษานะครับที่เพิ่นมานะครับ เดินทางมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นม้วนพลาสติกนะครับสำหรับขึ้น คุ้ม คำประมาณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาล่ามพี่น้อง พันธนูนะครับ อันนี้เพิ่นก็ปลูกไว้ประดับนะครับกินได้นะครับ กินได้อร่อยนะ ว่าพายุทรายพัดพี่น้องมีแต่ขี้ดินทราย ครับ หลายพี่น้อง พี่น้องแรงงานไทยเฮาก็สิออกไปทำงานนะครับ นั่งอังกาลาออกไป แต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มนะครับพื้นที่ที่อยู่นะครับเขตอาราวานะครับ เขตอาราวา อันนี้รถนักเรียนนะครับนายจ้างก็สิบ่ค่อยออกไปเบิ่งหรอกครับคือ เพิ่นก็สิมีงานของเพิ่นนะครับ ทางคนงานก็ดูแลสวนนะครับผม เดี๋ยวขวัญชัยนะครับก็กำลังถอยรถออกมานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนนะพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้ลงมือทำงานกันเลยนะครับอะ เดี๋ยวไปเลยกันเลยครับ จากการทำงานนะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่สี่เบอร์นะครับ ที่ทำอยู่ เบอร์ละสิบสองหลังสิบสามหลังก็มีครับ
มาในพอปะเนี่ย
เนื้อครับเนื้อครับ
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันมาดิเออนี่แหละครับ
เอาเลย
พักเบรกแปดโมงนะครับ ก็จะมาเบรกกินข้าวรวมๆกันนะครับ ผม นี่แหละครับ คุยกัน แรงงาน ที ไอ ซี นะครับผม
อ้าลูกบ่เองว่ะอ้ากินลูกคำใจแท้
พี่ใหญ่นายกได้หยังกินครับมื้อนี้
นี่ดูมะเขือ
โอ้สุดยอดครับ
ทอดหมู มาเด้อมาเด้อ
อ้าว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเดี๋ยวไปใส่ประตูนะครับตอนนี้ยังไม่มีประตู บ่มีประตูนะครับเนี่ยเดี๋ยวใส่ประตู ผ้าเน็ตนะครับ คลุมด้วยผ้าเน็ตนะครับ เจาะทางเขานะพี่น้อง ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ หนุ่มไทยกับสีไทยทำรายการให้เบิ่งนะครับ เอากับสีนั่งอังกะลางสินะครับผมเดี๋ยวที่ใช้ประตูนะครับ ใช้ประตูเอาพาเนตปิดหน้านั่นนะครับ นะครับ มากับทีมงานหกประจันบาน แค่ภาพรายงานการทำงานในอิสราเอล ดินแดนตะวันออกกลางนะครับให้พี่น้อง ผู้ที่กำลังหาข้อมูลนะครับ ที่จะเดินทางมาทำงานต่างประเทศนะครับ ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับพี่น้องครับ ฮ้อนขนาดนี้พี่น้องคำประมาณเนี่ยคำเป็นคำหน่อยคำเตี้ยนะครับ คำแคปซูลนะครับ ครับผม พี่น้องแรงงานที่ทำงานอยู่ก็ยังสู้คือเก่าครับ ผมมาใหม่ก็สู้นะครับ คนอยู่เก่าก็สู้คือกันครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านนะครับ ผม งานภาคการเกษตรนะครับผม ครับผมนั่นแหละครับผมอันผู้เสียสีฟ้าฟ้านั่นแหละครับกำลังมัดอยู่นั่นกับหนุ่มไทยนะครับเนาะอีกผู้หนึ่งกับบ้าวเม่นนะครับกำลังใส่ พาเน็ตนะครับใส่ประตูนะครับพี่น้องครับ จะเห็นยังบุกกุกกุกกลัวอยู่ วางโทรศัพท์นะครับก็วางไว้ถึงอังกาลานะมันก็เด้งไปเด้งมาอยู่สิล่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับการทำงานในอิสราเอลครับขยันขันแข็งกันนะครับพี่น้องครับผม เก็บไปสู่ไปนะครับพอมุมมือมุมเว้นนะครับ พอได้ค่าแรงได้เงินส่งกลับบ้านนะครับพี่น้อง ก็ตามที่เห็นนะครับตามที่ ถ่ายทำรายการในเบิ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ครับผมหลังจากที่จบจากงาน ในสวนนะครับมื้อนี้ก็บ่เบิดมื้อเนาะ เป็นวันศุกร์เดี๋ยวจะเข้าไปต่องานในบ้านนะครับเป็นงาน ทำความสะอาดบ้านนะครับ Cleaning Day นะครับประจำวันศุกร์นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งงานในบ้านกันเลยครับผมหลังจากจบหม่องนี้เนาะ
ใช่ล่ะได้ยินแต่เสียงไหม โอ้ส่งแรงงาน Tic มาอีกเท่าใดน้อนี่เนาะปีนี้ อันนี้แผนกถมถมหน้าประตู
ก็แล้วครับกับแผนกผมครับ
อ่าว่าละครับกับแผนกผม แผนกใส่ประตูนะครับ ก็สิหาแนวแก้เครียดนะครับบ่าวเมียนก็สิฟังอ่าจันยอดจันหยังไว้ซะนะครับเป็นการ อ่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นให้มันผ่านไปเนาะครับพี่น้องครับ
ไป
วันนี้ก็ Cleaning Day นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำนะครับดูพระใหญ่นายกนะครับต้นต้นไม้นะครับ ดูพระใหญ่นายกนะครับ ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปอีกครับ <laughs> อ่านะครับผม Cleaning Day บ้านนายจ้างนะครับผมวันนี้ครับ หนุ่มไทยก็จะล้างนะครับล้าง โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นี่ครับ อันนี้ก็วันศุกร์นะครับผม โอเคนะครับผม ถ่ายพี่น้องเบื้องนี้แหละครับงานอิสราเอลครับพี่น้องครับ สำหรับเบอร์นี้นะครับผมก็แล้วไปแล้วนะครับหนึ่งฟังนะครับพี่น้องครับผมแล้วอีกฟังหนึ่งเดี๋ยวพอกันตอนบ่ายนะครับ หนุ่มไทยก็จีถ่ายคลิปให้พี่น้องเบื้องซ้ำนี่แหละครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่ไอซี สุภูสุคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับผม